ใช้สามหลักนี้นะคะในการดำเนินชีวิตคุณจะรวยมากขึ้นทุกวินาที และทุกๆปีคุณจะเห็นผลลัพธ์ของความสำเร็จของคุณนั่นเอง หลักอะไรบ้าง ข้อหนึ่งคือตั้งคำถามที่ดีให้กับตัวเอง อย่างเช่นนะคะ มีเศรษฐกิจแบบนี้ถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันจะสร้างเงินได้ยังไง ฉันจะทำยังไงให้ฉันรวยขึ้นกว่าทุกวันนี้ เออ เวลาที่คุณถามตัวเองแบบนี้นะ มันจะมีคำตอบให้กับคุณเองว่า เฮ้ย ต้องทำแบบนั้นแบบนี้สิ ตัวคุณจะเป็นคำตอบให้กับตัวเองนะคะ เพราะแต่ละคนคือเราจะมีรูปแบบการสร้างที่ไม่เหมือนกัน โอเคไหม ข้อที่สองคือเป็นผู้นำที่ดี ผู้นำที่ดีหมายความว่าอะไร ไม่ใช่คุณไปนำคนอื่น นำตัวเองก่อนค่ะ ตัวคุณเองนำตัวเองได้ดีหรือยัง ถ้าสมมุติว่าคุณลั่นกับตัวเองว่าแบบนี้ เฮ้ย ฉันจะต้องทำสิ่งนี้สิ่งนี้ทุกวัน แล้วคุณสามารถนำตัวเองทำสิ่งที่คุณพูดให้กับตัวเองอะ คุยกับตัวเองได้ทุกวันไหม ผู้นำที่ดีต้องนำตัวเองให้ประสบความสำเร็จก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปนำคนอื่น โอเคเนาะ ข้อที่สามคือไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เออ คือเรื่องบางเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้อะ ก็ปล่อยมัน แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่น โค้ชเชมยกตัวอย่างเนาะ บ้านโค้ชเชมทำขนมค่ะ ซึ่งแน่นอนเราไม่สามารถที่จะควบคุมดินฟ้าอากาศได้ ขนมบางชนิดมีความจำเป็นที่จะต้องใช้แดด แต่ถ้ามันเป็นฤดูฝนล่ะ เราจะแก้ไขปัญหายังไง ซึ่งถ้าเราไม่สามารถควบคุมได้ เราก็ไปดูทำอย่างอื่นที่เราสามารถควบคุมได้ คุณเข้าใจไหมคะ แล้วก็คืออันนั้นเราก็ปล่อยไปก่อน หรือถ้าเรามีอย่างอื่นที่เราทำได้ควบคุมไม่ได้ เราก็ต้องหาหรือคิดค้นอะไรที่มันจะสามารถแก้ไขปัญหากับสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ อันนี้คุณเก็ตไหมคะ อันนี้แหละคือหลักคิดเนาะ เวลาที่จะทำให้คุณน่ะมีไอเดียดีๆ มีความคิดดีๆ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น โค้ชเชมมีหนังสือเสียงนะคะ แล้วก็เป็นอีบุ๊กที่จะแถมคู่กันด้วย อันนี้โค้ชรวบรวมศาสตร์ของคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งเอมนำหลักการนี้ทั้งหมดนะ มาใช้แล้วชีวิตก็ประสบความสำเร็จ แล้วไม่ใช่โค้ชเชมนะคะ หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จเขาใช้หลักการนี้กันหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิธีคิดการลงมือทำนะคะ ซึ่งมันเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่คุณน่ะอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้น หรืออยากสร้างธุรกิจของตัวเอง อยากเป็นนายตัวเองอ่าหรือเปิดช่องทางการไหลของเงิน อย่างเช่นตอนนี้เรามีแค่ก๊อกเงินไหลหนึ่งก๊อก อย่างเช่นก๊อกงานประจำ มันเป็นไปได้ไหมที่ฉันจะมาเสียบอีกก๊อกหนึ่งอะให้มันไหลเพิ่มมากอีก หรือเป็นไปได้ไหมอีกก๊อกหนึ่งหลายๆก๊อกมาไหลมาแบบนั้นอะถ้าสมมุติว่ามันมีก๊อกเงินในหลายก๊อกที่ไหลเพิ่มมากขึ้นน่ะคุณคิดว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไง คุณจินตนาการสิ คุณก็อาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องเงินตลอดชีวิต แต่ถ้าคุณมีก๊อกแค่หนึ่งเดียวอะแล้วก๊อกนี้ก็เอาไปใช้แน่นอนคุณมีปัญหาเรื่องการเงินแน่ๆ โอเคไหมคะ ดังนั้นใครสนใจหนังสือติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ